สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าปลานิโม่ครับปลานิโม่ มา Pikachu มีอะไรอีกครับมีหมู บัมเบิ้ลบี มีหมาคนปุย แล้วก็มี เป็ด มีก็อดซิลล่า มีวัวครับวัว มีหมา มีกลอ มีควาย อ๋อเน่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 เอามาขึ้นมาเห่าเลยครับ มาขึ้นมาเห่าได้แล้วเน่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  อ๋อ เอ้าเน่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 โอ้โห ลุมเห่าปลาครับลุมเห่าปลานิโม่ครับ เอา เราบีเต้นหน่อยครับเน่เน่โอ้ล้มไปแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย